ค่ะสำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ เริ่มจากการที่ในปัจจุบันเนี่ยผู้คนหันมาใส่ใจดูแลสุขภาพมากขึ้น และบริโภคผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติมากขึ้นนะคะ โดยชาใบหม่อนก็ถือเป็นหนึ่งในชาที่ได้รับความนิยม เพราะมีสรรพคุณที่หลากหลาย ทั้งช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด และควบคุมความดันโลหิตนะคะ และช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยการนำชาใบหม่อนมาแปรรูปเป็นพุดดิ้งนมสดเนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่ดีที่ทำให้สามารถบริโภคชาใบหม่อนได้ง่ายขึ้น และยังเป็นทางเลือกของขนมหวานสุขภาพนะคะ ที่เหมาะกับทุกวัย โดยเฉพาะผู้ที่ควบคุมน้ำตาลในเลือดและผู้ป่วยเบาหวานค่ะ ทั้งยังเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรไทยนะคะ
และเรายังเลือกใช้ใบหม่อนสดจากจังหวัดขอนแก่นเพื่อสนับสนุนเกษตรกรท้องถิ่น
แนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมชาในรูปแบบเครื่องดื่ม อาจจะไม่เหมาะสำหรับผู้บริโภคบางกลุ่ม เช่น ผู้ที่ไม่มีเวลาชงชา ผู้ที่ไม่ชอบรสชาติฝาดของชา หรือเด็กที่ไม่ชอบรสชาติชาค่ะ เพราะไม่เคยเห็นชาใบหม่อนในรูปแบบพุดดิ้งนมสดมาก่อน จึงเกิดมาเป็นชาใบหม่อนพุดดิ้งนมสด ที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัยที่ชอบผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ง่ายต่อการบริโภค ทั้งเรายังใช้น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยแทนน้ำตาลทั่วไปในการผลิตอีกด้วยค่ะ เหมาะสำหรับผู้ที่ควบคุมระดับน้ำตาลหรือผู้ที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานค่ะ
วัตถุดิบและอุปกรณ์ วัตถุดิบมี ใบหม่อนสด 5 ใบ น้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย 4 ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า 500 ml นมสด 300 ml เจลาตินผง 3 ช้อนชา ผงวุ้น 3 ช้อนชา อุปกรณ์ พิมพ์ หม้อไฟฟ้า กาชงชา มีด เขียง กระบวย ถ้วยชิมใส ถาด ส้อมจิ้มอันเล็ก ถ้วย ช้อนโต๊ะ ช้อนชา วิธีทำ ล้างใบหม่อนสดให้สะอาด จากนั้นหั่นก้านออกและหั่นให้เป็นชิ้นเล็ก ต้มน้ำเปล่า 200 ml ให้เดือด นำใบหม่อนใส่ลงไปในกาชงชา ตามด้วยน้ำร้อนที่ต้มไว้ จากนั้นกรองเอาแต่น้ำชาและพักไว้ให้น้ำชาเย็น ผสมน้ำเปล่า 4 ช้อนโต๊ะกับเจลาติน 3 ช้อนชาให้เข้ากัน จากนั้นทิ้งไว้ 10 นาทีให้เจลาตินพองตัว เทนมสดลงไปในหม้อ ตั้งไฟให้พออุ่น จากนั้นเทชาใบหม่อนลงไป ตั้งไฟอ่อนๆ และตามด้วยน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย คนให้ละลายเข้ากันดี ใส่เจลาตินที่พองตัวแล้วลงในส่วนผสม คนจนละลายหมด จากนั้นปิดไฟ เทลงในพิมพ์ แล้วนำไปแช่ตู้เย็นอย่างน้อย 3-4 ชั่วโมงจนเซ็ตตัว วิธีทำวุ้นชาใบหม่อนสำหรับท็อปปิ้ง ตั้งน้ำให้พออุ่น จากนั้นใส่ผงวุ้น 3 ช้อนชา คนต่อจนเดือดเพื่อให้ผงวุ้นละลาย จากนั้นเทชาใบหม่อนลงไปและคนให้เข้ากัน เทน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วย 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันแล้วปิดไฟ เทส่วนผสมลงในพิมพ์ จากนั้นพักให้เซ็ตตัวที่อุณหภูมิห้องประมาณ 30 นาที จากนั้นนำเข้าตู้เย็นประมาณ 1-2 ชั่วโมงจนเซ็ตตัวดี ตัดให้เป็นชิ้นเล็กและนำออกจากพิมพ์พร้อมรับประทาน